มารับลูกชายจ้า ถึงแล้ว
นะครับ
ครับ
ไปมาทำอะไร
มารับทหารครับ
มารับทหารเดี๋ยวรอรับน้องด้านข้างนี้นะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
มาแล้ว พ่อ จอด
ครับ
วัดเลย
ขอบคุณครับ
หาที่จอดรถ เสียงวีวอวีวอไปทางไหน จอดตรงร่มๆมาพ่อ โอ้กว่าจะมาถึงถึงสักที หลังจากที่เราหลงอยู่นาน อ๋อนี่ไง รอแล้วเนี่ย ลูกชายกำลังเดินอยู่ ไปลงไปดูลูกดิ คนที่วัดไข้แล้วอะ ให้พ่อลงไปดู
เนี่ยหน่วยที่มันอยู่ ไอ้เนี่ย
พอลงไปซอยลูกชายขนของจ้า ทหารฝึกเสร็จสิ้นแล้วครบหกเดือนแล้วจ้ากลับบ้านได้ ทำภารกิจทหารเรียบร้อยแล้ว พอกำลังซอยขนของขึ้น น่าจะเสร็จละ กำลังยางขึ้นมา
อะไร
สวัสดีครับ เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมภารกิจทหาร
จบแล้ว
จบแล้วเรียบร้อย
ไม่ได้มาแล้ว
กลับบ้าน ได้อะไรอ่ะ
เราประกาศ
อ๋อใบประกาศจบเรียบร้อยหกเดือนเนาะ เสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติจ้า
อืมกันก็ไปสมัครงานเลย
ไปกลับบ้าน
นู่นถึงฝั่งนู้น
ไหนอ๋อเนี่ยพี่เป็นเสาเนี่ยนะ
เออ
อ๋อมีโคนเนี่ยร่องน้ำเนี่ยนะ
นี่ร่องน้ำอยู่ฝั่งขวานู่นที่หนูไปลงอ่ะ
อ๋อ
เดินร่องน้ำอยู่ตรงนู้นเลยหน้ารถเราไปฝั่งนู้น
เออ ที่ที่ฝึกเขาบอกที่ฝึก
ที่มีที่กั้นเห็นไหม
อืม
เนี่ยตอนนี้ก็ยัง
อืม จบจากทหารหกเดือนนี้มีเงินสุทธิเท่าไหร่นะ
ไม่ก็หยุดไปสามเดือน
เออ
กลับไปสามเดือนใช่ไหม
เออ
แล้วเป็นทหาร
เออ
อยู่ทหารทั้งหมด สามสิบวัน แล้วก็ ยี่สิบวัน แล้วก็อยู่อีกยี่สิบห้าวัน
เออ
ก็มีประมาณหมื่นหนึ่ง
ตอนนี้เงินเหลืออยู่ จากทหารมามีหมื่นกว่าบาท
เออ
อืม เออพอจะได้หมูกระทะสักชุดอยู่
ถ่ายไปหลักฐานด้วย
ได้ไหม
เออ
โอ้พร้อมหลักฐานเลยนะพ่อเนาะ วันนี้ให้ทหารเลี้ยงใช่ไหมพ่อ เราไปกินที่ร้านหรือเราจะกินที่บ้านดี
ที่บ้านที่บ้านไปที่ร้าน
พ่อเอาที่บ้านใช่ไหม
ซื้อมานั่งกินที่บ้านนั่นแหละ
อืมพ่อชอบที่บ้านนะ
ไปร้าน
เออทหารโอเคไหม
ที่บ้านนั่นแหละ
อ่าทหารก็ว่ากินที่บ้าน ทหารเลี้ยงนะยืนยันเนาะตาลเป็น
โอเค
พยาน
เป็นพยาน
อ่าวันนี้ทหารเลี้ยงเรา โอเคไหมทหาร
เออเลี้ยงก็เลี้ยง
ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหม โอเค วันนี้ทหารเลี้ยงหมูกระทะ มาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะจ้า หมูกระทะแซ่บๆ
ทำไมตรงนี้มีสองจาน ทำไมตรงนี้มีจานเยอะจัง
มามามาจ้ามากินน้ำกันแซ่บ
ครับ ตอนนี้ก็พอแล้วสำหรับเรา
ๆน้ำจิ้มเป็นไงพ่อ
น้ำจิ้มก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
หนูซื้อน้ำจิ้มมาอยู่
นี่ในจานเทียบเลยนะที่จิ้ม
รสชาติเป็นไง
เออน้ำจิ้มนี่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้
ใช้ได้อยู่
หมูโอเคไหมลูก
น้ำจิ้มถือว่า
ลูกชายบอกหมูโอเค
น้ำจิ้มถือว่ารสชาตินี่ ผ่านอยู่
น้ำจิ้มโอเค
แต่จะผ่านสักกี่ถ้วยเดี๋ยวลองดู จานตาลอะไรตัวนี้มันออกเปรี้ยวๆอยู่
อืมให้หนูซื้อไอ้นี่มาอีก
อืม
ซื้อมาน้ำจิ้มขวดมาอีกใช่ไหม
เดี๋ยวลองชิมกลับดู
ใช่
มาจ้าหมอกำลังฮ้อนนี่แซ่บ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 
ไม่ตัดเลย
ลูกไส้หน่อยเลิงเรียนมาหิวคัก พี่ไส้เลี้ยงหมูกระทะจ้ามื้อนี้
ไฟกำลังมาลองชิมกันไฟกำลังมา
อืม
หมอกำลังฮ้อน เจ้าภาพนั่งแล้วพี่ทหารนั่งแล้ว
อ๋อไม่ไม่ซื้อนี่
มันหม้อมันไหวไม่ไหว
มาเด้อมาเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อะไร
ได้อยู่